สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่จูนพาแซ่บจะมาทำแตงผัดไข่ ไข่ผัดแตง อ่ะดูส่วนผสมนะคะ แตงกวาเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าใส่มะเขือเทศด้วย แล้วก็ต้นหอมด้วย บางคนก็ไม่ใส่นะคะ อ่า แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็ผงนัว ผงชูรสนะคะ น้ำตาล รสดี กระเทียม สับเรียบร้อย น้ำมัน น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำปลาค่ะ อ่า เราจะมาเริ่มทำเลยค่ะ แตงผัดไข่ ไข่ผัดแตงเปิดแก๊สเลยนะคะ เปิดแก๊สแล้วใส่น้ำมัน พอแล้วค่ะ น้ำมันร้อนเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราสับไว้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย พอแล้วค่ะ เราเจียวกระเทียม หรือผัดกระเทียม ผัดให้มันสุกหน่อยเนาะหอมหน่อย อันนี้ข้าวมื้อเที่ยงนะคะ อาหารง่ายๆค่ะ ไข่ผัดแตง แตงผัดไข่ คือเรามีวัตถุดิบในบ้านค่ะ อ่า พอร้อนได้ที่กระเทียมนี่เริ่มหอมแล้วค่ะ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ที่เราตีแล้วค่ะ เอาให้ไข่สุก แล้วเราก็คน ไปนะคะ ใส่ไข่ ผัดง่ายๆค่ะ เป็นอาหารที่ง่ายนะ แต่อร่อยมากเลยนะ แตงลงไป แตงกวาที่หั่นไว้นะคะ อุ้ย กระเด็น สีสันสวยงามมากเลย เดี๋ยวน้ำแตงก็จะออกนะคะ อ้าว แล้วเราก็ปรุงรส อ่า ผงปรุงรสนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ปลายช้อนพอ น้ำตาล ซอสหอยตามใจชอบไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ พอประมาณค่ะพอประมาณแล้วก็น้ำตาลนิดนึง เค็มอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างผงปรุงรสก็เค็มผงชูรสก็เค็ม น้ำมันหอยก็เค็ม นี่ค่ะ แล้วมันจะหอมขึ้นมาเลยนะคะ เราจะดูยังไงให้มันสุก แตงกวาจะใส่ขึ้นมาเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรารอสุกนะคะแล้วก็ชิม ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้แตงสุกแล้วนะคะทุกอย่างสุกแล้วปรุงรสอร่อยแล้วค่ะ ใส่ต้นหอม ใครชอบก็ใส่นะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่คุณแม่ชอบค่ะ สุกแล้วค่ะ อะไรค่ะ โหผัดแตงอร่อยมาก ผัดแตงใส่ไข่ นี่นะคะ สีสันก็สวยงามนะคะรสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ ยากนะคะ โอ้